สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวี อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้ครับ เมาส์ไร้สายนะครับ ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ได้ใช้แล้ว ได้ลองใช้เรียบร้อยแล้ว ให้เมียใช้แล้วครับ เพราะเมียทำงานประจำ เฮียไม่ได้ทำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องดูดีเลย อ่านว่าอะไรอะ ออปติ อ่านว่าอะไรวะ มันของ Remax อะนะครับ นะครับ เมาส์ตัวนี้เป็นของ Remax นะครับ น่าจะเป็นรุ่นของมันเลยอันเนี้ยนะครับ Optaway อ่านถูกปะวะ ประมาณนั้นนะครับ คุณสมบัติประมาณนี้เลย คุณสมบัติไม่ต้องไปดูอะไรมากเลยเฮียสำหรับเฮียเมาส์มันคือเอาไว้คลิกใช่ปะคือถ้าเราแบบคนงานทำงานทั่วไปมันก็จะมีสามส่วนถูกไหมคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ตรงกลางใช่ไหม ลูกกิ้ง แล้วก็ตัวของพวกนี้มันรุ่นพวกนี้มันจะเป็นรุ่นที่มีแบตอยู่ข้างในสามารถชาร์จได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ ง่ายๆ จริงๆง่ายๆ ไม่ต้องไปดูฟังเฮียไม่ค่อยดูฟังก์ชันอะไรมากมาย เพราะว่าเราไม่ใช่ gaming ถูกปะเราเป็นพานทำงานออฟฟิศอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามา test test กับมือถือนะครับ มันจะมีตัวนี้มาด้วยตัวรับสัญญาณนะครับ อยู่ในกล่อง ตัวนี้นะครับ อันนี้ใช้ โอ ที จี นะครับ โอ ที จี ของทั่วไปนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้เป็น อ่า Nova นะครับ Nova ห้า ที นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อเราเสียบไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเคสมันอาจจะติดนะครับผูกไว้เพราะแม่งเล็กเดี๋ยวหายนะครับ อ่า เห็นไหมว่าที่หน้าจอจะไปใกล้ๆหน่อยเห็นไหมที่หน้าจอมันจะมีอะไรขึ้นมา เห็นไหมอ่า สามารถคลิกได้ เลื่อนใช้ตัวของลูกกิ้งได้ด้วยนะครับ อ่า อยากให้เห็นเมาส์ด้วยนะครับ เห็นไหมลูกกิ้ง แล้วก็เลื่อนได้ เลื่อนได้ เห็นปะเดี๋ยวเราลองนะ เดี๋ยวเฮียลองเข้าไปที่มา Google Map นะครับ เลื่อนได้ไหม เลื่อนลูกกิ้ง ไม่ได้ ไออันนี้จะต้องใช้ซูมนะครับ ซูมเข้าซูมออก อ่า นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม สามารถเลื่อนได้ไหม กดค้าง คลิกซ้ายค้าง แล้วคลิกขวาเป็นอะไร คลิกขวาเป็น คือไม่รู้ว่าต้องต้องลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ คลิกที่อันนี้ได้นะครับ คลิกที่อันนี้ได้อ่า ครับคลิกซ้ายก็ถือว่าโอเค อันนี้ใช้ลูกกิ้งไม่ได้ แล้วแต่แอปด้วยนะครับ ออก กดออกนะครับ สามารถนี่กด อย่างนี้ได้ กดค้างได้ไหม Recent App เฮ้ยได้ นี่กดค้าง กดปุ่มค้าง Recent App นะครับ อันนี้เป็น Nova นะครับ เอามาให้ดูปุ๊บ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะให้ดูของ Poco นะครับ Poco เอฟ สาม นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวของนี้กันนะอ่าเมาส์มันจะเปลี่ยนไปแล้วลักษณะเมาส์ นะจะเป็นลูกลูกศรนะครับชี้ นะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Google Map เหมือนกันใช้ Google Map Page นะครับปุ๊บนะครับ ปุ๊บอ่าได้เหมือนกัน ก็เร็วนะรวดเร็ว กด ปุ่ม Home ใช้ลูกกิ้งได้เหมือนกันนะครับลูกกิ้ง เข้าไปหน้า Home ยังไง กดค้างได้ไหมละไม่ได้เว้ย เฮ้ยได้ได้ได้อยู่เนี่ยพอเหมือนเป็นมะเหมือนเป็นนิ้วเราเลยอะตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเรากดคลิกซ้ายค้างเอาไว้ปุ๊บ ถ้าคลิกขวาเป็นไรวะ คลิกขวาไม่ได้ไม่มีนะครับ ดู YouTube ดิ YouTube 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 อ่าปุ๊บ นะครับ กดตรงนี้นะครับใช้ได้หมดเลยเนาะ ใช้ตัวนี้ได้ไหม อ่านะครับ เออก็ได้อยู่นะโอเคอยู่ ครับรวดเร็วนะครับใช้ได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองของ Samsung นะครับ Samsung รุ่นอื่นน่าจะใช้ได้นะ แต่รุ่นไอ เอ เจ็ดสิบ ของเฮียมันใช้ไม่ได้หรอเฮียไม่คิดคิดว่ามัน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 ก็รองรับ โอ ที จี อยู่นะ <coughs> มา มาดูของ Samsung เอ เจ็ดสิบ นะครับมันใช้ไม่ได้ครับเสียบแล้ว มันไม่ขึ้นเมาส์แสดงว่ามันใช้ไม่ได้ ไม่รู้เหตุผลอันใด นะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยน สาย โอ ที จี ก็ได้แต่จริงๆถ้าตัวอื่นใช้ได้แล้วตัวนี้ก็ไม่น่ามีปัญหา นะครับ พอเสียบปุ๊บ ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับโอเคแต่ใช้กับโน้ตบุ๊กกับปกติไม่มีปัญหาใดๆนะครับใช้ได้ปกติเลย นะครับโอเคนะครับก็ถือว่าราคาไม่แพงตัวนี้ไม่เกินสองร้อยครับเมาส์ตัวนี้ ใช้ชาร์จนะครับชาร์จแบต เวลาเก็บ ตัวนี้ก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับรุ่นนี้คือมันจะมีรุ่นที่บางยี่ห้อมันถูกกว่านี้แต่มันจะกองแก๊งกว่านี้นะครับตัวนี้มันจะดูแบบ งานมันจะเนียนมากนะครับ ลักษณะคือลักษณะเมาส์เนี่ย รูปแบบคล้ายๆกันเลยที่คือเคยใช้ยี่ห้อที่ถูกกว่านี้นะครับ เหมือนกันเลยแต่ว่าตัวผิวพลาสติกเนี่ย ที่ถ้าถูกกว่านี้นะโอ้โหกองแกงมากเลย แล้วตัวนี้ไม่มีไฟด้วย นะครับ มันจะ ทำให้ไม่ค่อยมีแป๊บๆๆๆแต่เวลาชาร์จเนี่ยมันจะมี ไฟสัญญาณเตือนอยู่นะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่อง เอมินทีวีให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับ